ตำรวจสภ.สะเดาจังหวัดสงขลาร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าซึ่งรับผิดชอบดูแลพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาแปดคนเป็นผู้ชายทั้งหมดขณะถูกนายหน้าคนไทยนำมาพักไว้ในกูโบหรือสุสานมุสลิมบริเวณป่าสวนยางพื้นที่บ้านเคียนเผาหมู่สี่ตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อรอเดินทางกลับไปยังประเทศเมียนมาโดยแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาทั้งแปดคนลักลอบเดินทางเข้ามาจากประเทศมาเลเซียผ่านทางริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียบ้านด่านนอกตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาเมื่อสองวันที่ผ่านมาหลังจากที่ทางการมาเลเซียประกาศภาวะฉุกเฉินจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากและตัดสินใจลักลอบหนีเข้ามายังฝั่งไทยโดยบอกว่าต้องจ่ายค่าเดินทางให้กับนายหน้าคนไทยคนละ ประมาณ สามพันสามร้อย ริงกิตหรือคิดเป็นเงินไทยราว สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเพื่อพาข้ามแดนมาจากประเทศมาเลเซียและจะเดินทางต่อไปยังประเทศเมียนมาทางจังหวัดระนอง ซึ่งสภาพแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาทั้งแปดคนเริ่มอ่อนแรงและหิวโซเพราะไม่ได้กินข้าวมาสองวันหลังจากที่ถูกนายหน้าคนไทยนำมาพักไว้ในสุสานเพื่อรอเดินทางต่อแต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจากสภาพแรงงานทั้งแปดคนน่าจะถูกลอยแพปล่อยทิ้งในป่าเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า พบว่ามีสองคนที่มีไข้เจ็บคอถูกส่งไปยังโรงพยาบาลสะเดาเพื่อรอดูอาการส่วนที่เหลือถูกควบคุมถูกควบคุมตัวไว้ที่สภ.สะเดาเพื่อสังเกตอาการและจะเร่งขยายผลไปยังนายหน้าที่พาแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เข้ามาอย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิดในจังหวัดสงขลาในวันนี้ทางสบคได้แถลงพบผู้ป่วยโควิดอีกสามคนในกลุ่มแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียผ่านด่านพรมแดนสะเดาเมื่อวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาจากเดิมสองคนซึ่งเป็นคนไทยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ยังไม่น่าเป็นห่วงเนื่องจากผู้ที่ติดเชื้อทั้งสามคนเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศมาเลเซียและขณะนี้ได้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว